สวัสดีค่ะดิฉันอัญชลินจเจริญพิษนะคะวันนี้จะมาวิเคราะห์หุ้นของโอสถสภาและ g ี p อนะคะหลังจากที่ประกาศงบมาในเมื่อวานนี้นะคะโดยเริ่มที่โอสถสภาก่อนนะคะกำไรสุทธิในไตรมาสหนึ่งอยู่ที่926ล้านค่ะเพิ่มขึ้น4%เทียบกับปีที่ผ่านมาและเพิ่มขึ้น13%เทียบกับไตรมาสที่ผ่านมานะคะ โดยในไตบ้านนี้มีรายการพิเศษนะคะจากการถือหุ้นธุรกิจคอฟิสโอสสภาจากถือหุ้นเพิ่มขึ้นเป็น100%จาก4 0นะคะในส่วนนี้ก็มีการบันทึกกําไรเข้ามา8% 8ล้านนะคะโดยหากไม่รวมรายการพิเศษนี้กําไรธุรกิจหลักจะอยู่ที่838ล้านบาทค่ะลดลง6%เยียนเยียแล้วก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย4%ี่เนคิวออนคิวนะคะกำไรจากธุรกิจหลักนี้นะคะก็ต่ำกว่าที่เราและตลาดคาดนะคะประมาณ7%ค่ะ ในส่วนของรายได้รวมนะคะอยู่ที่ประมาณ6,600ล้านนะคะเพิ่มขึ้น5%เเเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะแต่ค่อนข้างคนที่บวก1%เทียบกับไตรมาสที่ผ่านมานะคะโดยรายได้ของไตรมาสนี้นะคะแบ่งเป็นกลุ่มเบเวอล์นะคะก็เพิ่มขึ้นได้ประมาณ6%เนะคะเทียบกับปีที่ผ่านมาและเพิ่มขึ้น2%เเเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมานะคะ สัดส่วนรายได้กลุ่มเบลเลทอยู่ที่ประมาณ84%ของรายได้รวมทั้งหมดนะคะกลุ่มเบลเลทที่เพิ่มขึ้นหลักๆก,ก็มาจากในของกลุ่มเครื่องดื่มพลังงานที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็กลุ่มฟังชั่นแนลดีนในส่วนของเครื่องดื่มคาลปิสนะคะที่มีการขยายกําลังการผลิตเพิ่มขึ้นค่ะสําหรับเพอร์ซันแนลแคร์นะคะมีสัดส่วนรายได้ของ9%ของรายได้รวมนะคะยอดขายของเพอร์ซันแนลแคร์ในไตรมาสนี้นะคะลดลง5%เทียบกับ ปีที่ผ่านมาแล้วก็ลดลง9%เทียบกับไตรมาสที่ผ่านมานะคะเนื่องจากผลกระทบของโควิด -19 ทนะคะทำให้ส่งออกของกลุ่ม p ersonal care ลดลงค่ะสำหรับซัพพลายเชนนะคะก็มียอดขายเพิ่มขึ้นนะคะบริษัทบริษัทร,รับจ้างผลิต OEM นะคะให้กับลูกค้าภายนอกในส่วนนี้เพิ่มขึ้น12%ค่ะธุรกิจซัพพลายเชนมีสัดส่วนรายได้7%ของรายได้รวมค่ะสาเหตุหลักๆที่เพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากบริษัทมีการผลิตสินค้าให้กับลูกค้าในกลุ่มของ Personal Care นะคะได้แก่เจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ของลูกอมโอเล่นะคะมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ทำให้ส่วนนี้เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันค่ะสโตร์มาจินนะคะ,ะ,คะอยู่ที่35.10%เพิ่มขึ้นนะคะเทียบกับปีที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ35%แล้วก็เทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ35%นะคะหลักๆที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากบริษัทมีการปรับสูตรความหวานนะคะลดลง ทําให้ความการเสียภาษีความหวานลดลงจาก1บาทต่อลิตรเป็น0.1บาทต่อลิตรนะคะในส่วนนี้ก็ทําให้กอดมาจิ้นดีขึ้นแต่ในส่วนของ s g n a อเ l ยอดขายค่าใช้จ่ยในการขายต่อยอดขายนะคะอยู่ที่23%ของรายได้รวมนะคะเพิ่มขึ้นเทียบกับปีที่ผ่านมาอยู่21%นะคะหลักๆที่เพิ่มขึ้นก็เนื่องมาจากการทําการตลาดทั้งในและต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะคะ เรายังคงประมาณการเดิมนะคะคาดกําไรสุทธิเฉลี่ยใน2ปีนี้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละแนะคะมาจากธุรกิจเครื่องดื่มที่คาดเพิ่มขึ้น7%แล้วก็ส่วน Personal c a r คเรามองว่าจะโตได้10%นะคะจากการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ในส่วนซัพพลายเชนนะคะรับจ้างผลิตเราก็มองว่าจะเติบโตได้10%เนะคะเนื่องจากการการเปิดเตาหลอมของเ g a 2ในปีที่ผ่านมานะคะก็มองว่ายังมีกําลังการผลิตขวดได้เพิ่มขึ้นนะคะ เรายังคงแนะนำขายนะคะสำหรับ OSP ราคาเป้าหมายอยู่ที่36บาท25ค่ะอ้างอิงวิธี PER 1บก1 Standard Deviation นะคะที่30เท่ารานะคาหุ้นปัจจุบันมี PER ปีนี้นะคะอยู่ที่34เท่าแต่ถ้าหากดู PEG ก็ยังสูงอยู่นะคะอยู่ที่2.7เท่าค่ะเรามองว่า Dividend Yield ปีนี้จะอยู่ที่2.7เปอร์เซ็นต์ก็สำหรับหุ้นตัวนี้เรายังคงแนะนำขายค่ะ สำหรับตัวต่อไปนะคะก็จะพูดถึง c f p t นะคะ c f p t ประกาศผลประกอบการดีกว่าที่เราคาดและตลาดคาดนะคะโดยกำไรออกมาอยู่ที่324ร2อล้านนะคะเพิ่มขึ้น42%เ เทียบกับปีที่ผ่านมาและเพิ่มขึ้น39%เทียบกับไตรมาสที่ผ่านมานะคะมากกว่าที่เราและตลาดคาดประมาณ27%เนื่องจากมาจิ้นที่ดีกว่าคาดและในไตรมาสนี้มีการบันทึกกำไรจากสัญญาอนุพันธ์นะคะเพิ่มขึ้น45ล้านบาทตามมาตรฐานบัญชี IFRS 9และกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนที่เพิ่มขึ้นนะคะประมาณ4ล้านบาท โดยหากไม่รวมรายการพิเศษดังกล่าวนะคะกำไรสุทธิจะอยู่ที่275ล้านบาทเพิ่มขึ้น21%เทียบกับไตรมาสปีที่ผ่านมาและเพิ่มขึ้น14%เทียบกับไตรมาสที่ผ่านมานะคะก็ยังมากกว่าที่เราและตลาดคาดอยู่ดีนะคะประมาณ8%รายได้รวมนะคะอยู่ที่ประมาณ3,600ล้านนะคะเพิ่มขึ้น ขอโทษค่ะรายได้รวมอยู่ที่3,680ล้านนะคะลดลง7%เทียบกับปีที่ผ่านมาและลดลง8%เทียบกับไตรมาสที่ผ่านมานะคะหลกัหลกๆที่ลดลงเนื่องจากผลกระทบของไฟไหม้โรงงานนะคะทําให้กําลังการผลิตไก่แปรรูปลดลงยอดส่งออกลดลงนะคะในไตรมาส1ยอดส่งออกอยู่ที่5,900ตันลดลงจากไตรมาส1ปีที่แล้ว9,700ตัน สำหรับอัตรามาจิ้นนะคะไตบ้านนี้ดีขึ้นมากค่ะอยู่ที่14.6เปอร์ซ็นตเทียบกับปีที่ผ่านมาอยู่ที่13.5เปอร์เซ็นตนะคะเนื่องจากหลักๆก,ก็มาจากต้นทุนทั้งเข้าพวกกระดักั่วเหลืองที่ลดลงมากกว่าลดลงมากกว่าปีที่แล้วนะคะจากผลผลิตที่เพิ่มขึ้นในส่วนของกาักถั่วเหลืองกจากปัญหาเท็ดวอลนะคะก็ทําให้ต้นทุนการผลิตของถั่วเหลืองของเราก็ ทำให้ต้นทุนการผลิตของถั่วเหลืองก็ลดลงด้วยนะคะทําให้กอดมาจิ้นดีกว่าที่เราคาดไว้ค่ะเรามีการปรับประมาณการเพิ่มขึ้นนะคะแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส2มองว่าลดลงเทียบกับปีที่ผ่านมาแล้วก็เทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาด้วยนะคะเนื่องจากยอดส่งออกในไตรมาส2นี้ยังได้ับผลกระทบจากโควิดในทีนะคะทั้งญี่ปุ่นและ EU เอนเนื่องจากมีมาที่ลดลงแต่ในส่วนของประเทศจีน ยอดออเดอร์เริ่มกลับมาเป็นสั่งเป็นปกติแล้วนะคะไต,ตรมาสนี้สําหรับจีนมองว่าจะอยู่ที่ประมาณ2,000ตันเทียบกับไต,ตรมาสหนึ่งที่1,200ตันนะคะแต่การส่งออกไปจีนก็มีมาจินต่ํากว่าการส่งออกปกตินะคะเนื่องจากเป็นชิ้นชิ้นส่วนของไก่สดในส่วนปีกและขาไก่นะคะซึ่งมีมาจินต่ำเราคาดว่าไต,ตรมาสสนี้จะส่งออกที่ประมาณ6,500ตันนะคะเรามีการปรับประมาณการเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ18%ในปีนี้และ5%ในปีหนะะ้าค่ะโดยหลักๆจากการปรับประมาณการ จากการปรับต้นทุนกากทั่วเหลืองอยู่ที่12บาทต่อกิโลจากเดิมค่าที่14บาทต่อกิโลนะคะต้นทุนข้าวโพดยังคงประมาณการเดิมที่9บาทต่อกิโลค่ะค่าส่งออกจะเพิ่มขึ้นใน2ปีนี้เฉลี่ยที่4เปอร์เซ็นตนะคะแต่ว่าสัดส่วนการส่งออกจะเป็นไก่แปรรูปลดลงจากเดิมที่เคยส่งออกไก่แปรรูปปรุงสุก60เปอร์เซ็นจะอยู่สัดส่วนที่40เปอร์เซ็นตนะคะจากรายผลิตเครื่องใหม่ที่ยังไม่มานะคะจะเริ่มมาในปีหน้าจากผลกระทบไฟไหม้โรงงานนะคะ เรายังคงแนะนำถือนะคะราคาเป้าหมายใหม่อยู่ที่12บาท70ค่ะอ้างอิง P/E ที่14เท่านะคะราคาหุ้นปัจจุบันมี P/E เฉลีย่ยอยู่ที่14เท่าอทษค่ะราคาหุ้นปัจจุบันมี P/E เฉลีย่ยอยู่ที่13.2เท่านะคะค่า Dividend Yield อยู่ที่1.6ปอร์เซ็นนะคะเรายังคงแนะนำถือสำหรับหุ้น GSPT ค่ะมองแนวโน้มกำไรของไตมาส2ก็ยังอ่อนตัวลงค่ะสำหรับ กำไรประมาณการใหม่นะคะที่เราปรับประมาณการปีนี้เรามองว่ากำไรสุดทธิจะอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาสิบหกล้านลดลงห้าเปอร์เซ็นตที่เทียบกับปีที่ผ่านมานะคะสําหรับในปีนี้บริษัทจะมีการบันทึกเอ่อบันทึกกาไรกําไรนะคะในในปีนี้บริษัทจะมีบันทึกเงินค่าประกันจากโรงงานไฟไหมนะคะประมาณห้าสิบถึงร้อยล้านบาทนะคะซึ่งคาดว่า,ะาจะเข้ามาในไตรมาสสองหรือไตรมาสสามนี้ซึ่งเรายังไม่ได้รวมในประมาณการของเราะคะ่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ